คู่นี้นะครับเป็นการชกกันระดับม.3 นะครับ บ้าน 3 และบ้าน 1 ครับ ความหวังเดียวของบ้าน 3
อันนี้มาถึงจ่ายบอลให้ จ่ายบอลหลัดวิ่งเข้าไปเล่น มาถึงจ่ายเปิดลายไปครับจ่ายเปิดมีไซส์หนึ่งมีไซส์สองวิ่งอ้อมมีไซส์สองวิ่งอ้อมมีไซส์สองวิ่งอ้อมกลับไปยังไม่ผ่านการครับ เป็นการ tackle เป็นผู้ตัดสินให้ advantage และไม่ได้เปลี่ยนครับเป็น knock on เป็น scrum นะครับบ้านสามจะใส่เข้า scrum บ้านสามกำลังหยิบออกมาจับหัวลายขึ้นมาหลุดเดียวมาหลุดเดียวมาบ้านหนึ่งวิ่งบ้านหนึ่งวิ่งบ้านสามวิ่งบ้านหนึ่งวิ่งบ้านสามวิ่งบ้านหนึ่งวิ่งบ้านสามวิ่ง แล้วก็เป็น ขณะนี้บ้านสามออกนำไปแล้ว5-0 จุด มาดูว่าจะเปลี่ยน เตะล็อกเปลี่ยนประตูเป็นคะแนนพิเศษของเซตคิก2คะแนนได้หรือไม่ แล้วก็ไม่พลาดครับเตะเปลี่ยนประตูเข้าไปเป็น 7-0 มาสามนำบ้านหนึ่งไป 7-0 นะครับ ผู้สินครับบ้านหนึ่งขอเปลี่ยนตัวครับ ไม่ผ่านจากการ tackle ครับเป็นการย้ายเปิดมาอยู่ที่ปลายฮาฟ ลากไปเปิดจุดปีกวิ่งตีแล้วหลุดไหม ไม่หลุดเป็นการ tackle โดยสกุล แม่เกมแล้วบ้านสาววันนี้ดีจริงครับ เดี๋ยวเวียง ไปหยุดเล่นสั้น เป็นการ tackle ลูกหลุด แต่ลูกอยู่ในการเข้ามาของบ้านสามเป็นการ tackle หัวจอกถูกต้องกำลังเปิดไป กำลังที่กองหลังครับกำลังวิ่งหาช่องจ่ายเพื่อนจ่ายล็อกหลบเข้าไปหนึ่ง การ tackle ยังถูก tackle อยู่ โค้ชมาทางบ้านหนึ่งและบ้านสามนะครับน้องวิ่งเข้าไปดูน้องเลยม.6 ครับม.6 วิ่งเข้าไปดูเลยหยิบน้ำหยิบสเปรย์น้ำแข็งขึ้นไปดูน้องด้วย หยิบน้ำเปล่าติดมือด้วยครับ
คู่ต่อไปนะครับ เป็นชั้นม.4 นะครับบ้าน1กับบ้าน4ครับรายงานตัวด้วยครับม.4 นะครับบ้าน1บ้าน4รายงานตัวด้วยครับม.4 บ้าน1บ้าน4รายงานตัวด้วยครับ
และบ้านสามระวังไฟได้ครับขณะนี้นำออกไป 12-0 จุด ผู้ตัดสินครับบ้านสามขอเปลี่ยนตัวครับหมายเลข5เข้าหมายเลข15ออกนะครับ ผู้ต่อไปครับม.4 บ้าน 4 และบ้าน 1 ครับ มารายงานตัวกับผู้ตัดสินเลยครับม.4 บ้าน 1 ครับ หัวทีมบ้าน 4 และบ้าน 1 ม.4 นะครับพบผู้ตัดสินเลยครับ หัวหน้าทีมครับ สัญญาณผู้ตัดสินอันนี้เป็นการออฟไซด์นะครับข้างเป็นเกือบเป็นครั้งแล้วแต่ผู้เล่นบ้าน 1ออฟไซด์อยู่นะครับบ้าน 3แฉกลูกจุดเล่น ถึงไม่ถึงครับยังสั้นอยู่หยิบลูกเลยและเป็นไฟ
เปลี่ยนตัวลงได้เลยนะครับบ้านสามครับ
ผู้ตัดสินครับบ้าน